ระยอง ชวนเที่ยวงานเทศกาลอาหารและดนตรีของดีหาดแม่รำพึง หร่อยริมเล@Maeramphueng เมื่อเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 10 ตุลาคม 2568 ที่บริเวณหาดแม่รำพึง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายกัฬชัย เทพวรชัย รอง ผวจ.ระยอง นายกิตติ เกียรติมนตรี รองนายก อบจ. ระยอง นางวันดี เผื่อนอุดม ผอ. ททท. สำนักงานระยอง นายคีรีวัฒน์ อ้นพร้อม ประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง และนายบัญชา ฮาดสม ประธานชมรมการท่องเที่ยวหาดแม่รำพึง ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลอาหารและดนตรีของดีหาดแม่รำพึง หร่อยริมเล@แม่รำพึง ครั้งที่ 3 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 30 พ.ย. นี้ บริเวณถนนหาดแม่รำพึง บ้านช่น ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยอง ภายในงานร้านอาหารสตรีทฟู้ด อาหารทะเล อาหารพื้นถิ่น และอาหารทะเลมากกว่า 100 ร้านค้ามาเปิดให้ชิม รวมทั้งสินค้าโอท็อปมาจำหน่ายให้เลือกซื้อหาจำนวนมาก และการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องที่หลากหลาย รวมถึงการแสดงบนเวทีอีกด้วย ทั้งนี้งานดังกล่าวจัดขึ้นมีวัตถุประสงค์ เพื่อมุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจชายหาดแม่รำพึง ให้พ่อค้าและแม่ค้าในพื้นที่ได้นำสินค้าในร้านออกมาโชว์ความสด ความสะอาด ความอร่อย ให้แก่นักท่องเที่ยว และประชาชนในจังหวัดระยองและใกล้เคียง ได้มาชิมอาหารที่หลากหลายเมนู มีอาหารท้องถิ่น อาหารพื้นบ้าน อาหารทะเล เมนูใหม่ๆ ต่างๆ พร้อมทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่กิน สถานที่พัก และแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักและชักชวนกันมาเที่ยวหาดแม่รำพึง และสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระยองอีกด้วยครับ